เก็บบักลำพูเด้อบัดนี้ ต้นลำพู นั่นแหละไว้บนนั่นแหละป้าเอาไว้ในไม้กวาดอ่ะ ดี
นี่มันลูกสุก
เก็บลูกสูงมาด้วย
เหยียบแบนไปแล้ว
หาทำมากเลย ต้นลำพู นี่ อ่ะวันนี้มาโชว์กินลูกอะไร
อันนี้ขับผ่านอยู่หลายปี ไม่รู้ว่ามันชื่อ มันกินได้หรือเปล่าแต่ไปจากที่ไปหาข้อมูลมาแล้วนะ เขาว่ามันกินได้ <laughs> เขาว่าว่างั้น
ลูกละ ลูกลำพู
ลูกลำพูลูกลำพู
เสียงว่ากินได้
เดี๋ยวว่ากินได้ใน YouTube เขาบอกว่ากินได้
เออแกะจุกมันออก
YouTube อีกแล้ว
ดูมีด เออนั่นแหละ
เขาบอกว่าจิ้มพริกเกลือนะโอ้ยพริกเกลือมีมะขามอีก
เอาหาง เอาหางมันออกด้วย เออ เออนั่นแหละแล้วก็แบ่ง
เขากินให้เห็นไหมเนี่ย <laughs> ใน YouTube เขาได้กินให้ดูไหมเนี่ย
จากเด้อ เขาบอกว่ากินได้ก็สิกินได้ตัวลองเบิ่งเอา
แหม่มีดกันเนาะ เออ
ว่าแล้ว เออ มีที่ไอ้ดีอยู่อ่ะ เออ คล้ายมะเขือนะเราว่าลูกอ่อนมันกินได้
เม็ดมันกินได้ไหมเนี่ย
กินได้หมดเลย
เฮ้ย เอาเรื่อง อันนี้หน่วยนี้นะครับ นี่ เอานะลองนะ
โชว์นี่ลูกอันนี้ จะได้มีหลักฐานว่ากินอะไรเข้าไป <laughs> เป็นไง
เหมือนฝรั่ง
ฮะเออเขาบอกว่าลูกสุกมันเหมือนฝรั่งไส้แดงเสียงว่านะ
เหมือนฝรั่ง เหมือนฝรั่งดิบ ที่ใกล้จะสุก
เหรอ
ฝาดฝาดนิดๆอร่อย
เหรอ อร่อยใช่ไหม
เม็ดนี้ก็ฟอร์มฝรั่งเลย
เหรอ เออกลิ่นก็เหมือนฝรั่งนะ
เออ เอาละรู้วิธีกินแล้วมึง